กูเลือกตัวโปรดกูเลย
กูไม่มีตัวโปรดอ่ะ
เออคอส ไหนคอสมอสกูอยู่ไหน
ไม่รู้อะ
เดี๋ยวอยู่ดาวอุลตร้า
ไหน
ซีโร่
พวกมึงอยู่ไหนเนี่ยกูอยู่ไหนเนี่ย
เลย
อุ้ยมันไกลจังวะ
แปลงร่าง
มาแล้วอยู่ไหน
โซ
เอาละ
อยู่
ลา
กูไป
ไหนกัน
กาโซลาโมโหจิกาเอ้ยคุณตำแหน่งกูอย่างเหลี่ยมเลยเหี้ยมา
แล้วกูไปแล้ว
ไหนเป็น
มึงอยู่ไหนกันเนี่ยมึงไม่เห็นมึงเลยวะ
เออกูมาละ
ชิค
อุ้ยพี่โคตรไวเลย
กูมีหลุมดำไอ้เหี้ย
อยู่ ชิบูย่ามึงอยู่ไหนกัน
เนาะ
ฮะ
วิ่งอยู่ชิบูย่าเลยเหรอ
เนี่ยกูมาแล้วแมน
แปลงร่าง
กูมาแล้วไอ้เหี้ย
โอโตโกนารา
มึงได้เป็นชิบูย่าเลยเหรอ
เออมาแล้วมาแล้วโอ้โห
ได้รายการโนทาไม่ได้ซื้อโย
เอ้ยฟัน
เป็น
กูหน้า
เอาเหี้ยทำไม
จังหวัดหรือ
เลย
กูได้ฟันวะเอา
ว่ามันเป็นอำเภอ
เฮ้ยอะไรเนี่ยอะไรเนี่ยเอา
จ้าต้องมาทำลายเมือง
เฮ้ยคำราม
เฮ้ย
เฮ้ยอะไรเนี่ย
มาลาด
จัดการมันทุกคนต่อยสัตว์ประหลาดต่อยสัตว์ประหลาดต่อยสัตว์ประหลาด ต่อยสัตว์ประหลาดต่อย
คือพลังมาเรีย
อังบาเรีย
มอส
พลังมาเรีย
มึงคาคนละข้างที่กูต่อยเลยไอ้เหี้ย
มึงหันไปไหน มึงหันไปไหน
เฮ้ย
โดนดุ
แม
โดนดุ
นตัวเหี้ยไม่รู้สีแดงๆเฮ้ยทำไมมึงบินได้อ่ะเฮ้ยกูก็บินได้
นี่ ฮะไอ้ยอดมนุษย์อุลตร้ามาแล้วเอ้ยผี
เฮ้ย
แม่งคนไทยใจร้อนกันจัง
นี่มันผีในแม็กหรือเปล่าวะ
จัดการสัตว์ประหลาดเฮ้ยอะไรเนี่ยเกิด
เลยวะจัด
เอ้ย
เต็มไปหมดเลยอ่ะ
อืมกูเกิดไกลจังวะ
กลางบาลีอ่ะ
ชี่นี่มันมนุษย์ดาว
กลางบาลีอ่ะ
ไซลับเหรอ
เออ
เอาไซลับไอ้เหี้ยมาแล้วไอ้น้องไอ้ตัวเหี้ยนี่แม่ง
เชื่อกูแม่งมี
โดนเบเลียวฆ่าเอ้ยกูจะตายกูจะตาย
skill spam
เออเอาแล้วเอาแล้วเดี๋ยวกูลุยเอง
ไอ้กูเปลี่ยนไทยได้
ฮะ
ไอ้เชนเลยนี่
ไหนกูแทงดิ
เออ
ไอ้เหี้ยระเบิดเลยเฮ้ยไอ้มอสนี่กูกัน ดีกูกัน
เฮ้ย
เฮ้ยมึงปาหมวกตัวเองเหรอ
เฮ้ยมาเรีย
กูแทง
มาละ
แล้วกูแทง
โอ้โหกูเกิดไหนเนี่ย
กูอยากกูอยาก
โอ้ยอะไรเนี่ย
โดนนะโดนนะโดนนะ
มาแล้ว ultraman อี
วิ่งหนีวิ่งหนี
ดานได้ยังไง โอ้ยโคตรแรงเลย
มอสมึงเจอกูต่อยมอสมึงเจอกูต่อย
เฮ้ยปีจังเหมือนในการ์ตูน
ว้า พี่ฉากในการ์ตูน
เฮ้ยเราต้องช่วยกันทำอันนี้ปกป้องบ้านเมืองไม่ใช่เหรอไม่ใช่ Ultraman มาทะเลาะกันไม่ใช่เหรอ
แต่ในเรื่องแมนก็ตบไม่ใช่เหรอ
เอ้ยกูป้องกันให้กูป้องกันให้เพื่อนกูป้องกันให้
กูมาแล้วลูกา
ลาม
กูป้องกันให้
โซลาโมโหลูกาพี่โตทำไมกูค้าง
ทำอะไรสักอย่าง ทำอะไรสักอย่าง
ไอ้เหี้ย
เฮ้ยมาเรียกกูแตก
เยอะ
เฮ้ย
<laughs> ถึงแม้ว่ากูจะมี
ทำไมกูมีร่างเดียวเนี่ย
ถึงกูจะมีท่าน้อยแต่กูมีท่าที่ทุกคนชอบอุลตร้าบีม
นี่ไงเอ้ยมันยิงลำแสง
เฮ้ยมันไม่เจ็บเลยวะโอ
เอ้ยมาตายแล้วมาตายแล้วเฮ้ยอย่า
้ย
กูมาแล้ว
ตีกูอย่าตีกูมึงใครเนี่ย เอา
ไอเซียมบีมมาแล้วเอ้ย
ผู้ชา
ไทยแลนด์กูเจอไทยแลนด์
แมนแมนกูช่วยแมนหรือกา
ดูข้าวแม่
โตลาโอโหยิกาฮีโตคือกากยาย
อู้ประมาณไม่เท่ว่ะ
เตบีได้ได้กันละไม่ทำไมมันปีศาจเยอะวะจำได้ตอนหนึ่งมันออกโผล่มาไม่ถึงตัวสองตัวด้วย
ลามไอ้กูตีดึงตีดึงแล้ว
กูดูมันอยู่ทางทับเลย
เฮ้ยมึงตีดิ่งตีดิ่งอ่ะ
ตีดึงตีดึงแล้ว
อุ้ยทำไมแมปมันกว้างจังวะ
แมน
เร่งความเร็วนี่กูบาเรี
เฮ้ย
เฮ้ยมันบินยังไงอ่ะมันบินยังไงวะอ๋อ
ยกูบาเรีย
ไอแมนมึงอย่า
เนี่ยวิ่งจิ้ว
กลับดาวแล้ว
จิ๋ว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 
กลับดาวอุลตราแล้วไอ้เหี้ย
เออหลบหลบเฮ้ย
จิ๋วจิ๋วจิ๋ว
กับดาวอุลต้าไอ้เหี้ยบายบาย Ultraman กูบินขึ้นฟ้าผู้ชา ผู้ชา
นี่ไอ้บา
ผู้ชา
นี่บาตันไอ้เหี้ยไอ้คือบาตันไอ้สัตว์
เฮ้ย ตีไม่เข้าเหรอ
นี่กัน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 
กูว่าแย่แล้วมึงอะแมน เฮ้ย
กินไม่โหลด
อะไรเนี่ย
นี่กันกัน
โอ้อะไร
เฮ้ย
บาตันมันแยกร่างได้เว้ย
ดูดิ
ไอ้อุลตร้าแมน
จิ๋วจิ๋วจิ๋ว
ผู้ชา
แมน
ผู้ชาผู้ชา โอ้ย
เออ
เอ้ยเอ้ย
ผู้ชาผู้ชานี่
ปะ
เฮ้ย
กูเดี่ยวกับสัตว์ประหลาด กูเดี่ยวกับสัตว์ประหลาด
อุลตร้าอาร์
กูจะไปมุดน้ำ
ฮะ
อ้ว
แมนคอสมอส
เอ้าเหี้ยกูเดินชนระเบิดเลยแมน เฮ้ย
คอสมอส
กูคืออุลตร้าแมนที่ทำลายล้างโลก
ไอ้โยคือนาเลย
อุลตร้าแมนต้องปกป้องบ้านเมืองไม่ใช่เหรอทำไมต้องทำลายล้างโลก
ต้องไปปกป้องสัตว์ประหลาดจะพานายกลับดาวเอง
เฮ้ยแมนมึงมาที่ท่าเรือดิแมนตัวเหี้ยวะมันส่งเสียงด้วย
แต่ว่ามึงอยู่ไหนเนี่ย
เนี่ยท่าเรือดิแมน
เอ้ยไอตัวนี้มันโคตรเก่งเลย
เฮ้ยนี่มัน
แล้วมันร้องเสียงเนี่ย
เรื่องมั่งสามารถรับทุกการโจมตีได้อะ
อะไรเนี่ย
ท้องของมันอะ
เสียงมันโคตรโง่มึงฟังดิ ต่อยต่อย เบมสตาร์
ไอ้ Ultraman ลูกกระทืบเหรอ
อะไร ที่อะไร ที่อะไรที่อะไร ที่อะไร
เฮ้ยมึงอย่าทำลายสัตว์ประหลาด
เฮ้ย ขอบคุณนะ Ultraman ไปอะไรเหี้ย
อ่ะ ไอ้น้ำ
เนี่ยโคตรแย่เลยตัวร้ายลุมอันนี้เขาเรียกว่าหมาหมู่พอพระเอกลุมเขาเรียกว่าสามัคคี
อ่ะ
เดี๋ยว เปลี่ยนร่างเลย
เฮ้ยมึงเปลี่ยนได้ไงอ่ะว้า
เปลี่ยนร่าง
ไทกะสปาร์ค เฮ้ยหรือกาโตลาโอยิกา
เฮ้ยซันไลท์บาเรีย
เฮ้ย Ultraman ไทกะวิ่งเข้ามาต่อยสัตว์ประหลาดแบบกล้าหาญ
น้อง
ใครไปเป็น Ultraman ไปเหี้ย
เล่น map Roblox อยู่ไง
เนี่ยกูกันอ่ะ
นี่แหละกูได้ละกูเอาตัวนี้แหละ
ยิงได้ไหม กูกัน damage ด้วย
Ultraman ที่รักความสะอาด
Ultraman ไทกะ
เอ้ยมันเลิกบินไงวะ
ที่สุดอะ
เป็นบาย
อัดมึงมาดูนี่ดิอัด
เฮ้ย
Ultraman อะไรเนี่ย
มีเบบี้อูด เฮ้ยเด็ก
ดูเลย
ว้า
เออ
เดี๋ยวมันมี military ด้วยอ่ะ
เฮ้ยแมนรับท่านนี้หน่อย
เฮ้ย
แมนลงมาลงมาลงมารับท่านนี้หน่อย
ไอ้เหี้ยกูเป็นทหารทุกคน
พวกมึงอยู่ไหนกันอะ
เฮ้ยกูตายกูตายกูจม
อุลตร้าไดนาโม
เฮ้ย
น้ำตาย
ทำไงวะมันระเบิดไงวะมันกดระเบิดไงวะ
เนี่ยมึงระเบิดแล้วเนี่ย
เฮ้ยกูเลือกที่จะเป็นมนุษย์ได้
โอ้ยกูจะตายกูจะตายไม่เข้าเลยวะ
น้องกูอะอุลตร้าแมนที่สะอาดที่สุดในโลก
ไปบาเรีย
มันเกี่ยวอะไรวะ
แสงโดเรียม
เฮ้ย
อยากรู้ว่า
เฮ้ย
งี้ได้ไงอีสกปรก
กูตาย
ทำไมมันบินแปลกว่ามันเอาหัวขึ้น ไอ้เหี้ยไม่เห็น Ultraman ไม่มาดิ
เจอสัตว์ประหลาดกับดาวอุลตร้าแล้วนี่
หน้าที่หลักๆของกูในอุลตร้าแมนก็คือคอย support Ultraman ไงเล่า
ยิง
รู้จักเน็กซัสเปล่าไอ้เหี้ย
เฮ้ยอย่าบินขึ้นไปบนฟ้านะเว้ย
ไหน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 มึงแปลงร่างดิไหนลองจูเนตเลยเออแปลงร่างดิแปลงร่างดิ
เฮ้ย กูมาแล้วทุกคน
ไม่ได้
อ้าวกูมาแล้วล่ะ
เว้ย ตัด
เอ้ยเทสโลตัวเลื้อน
เบบี้อู
อ๋อไม่ชน
เอาล่ะ
ชนกูระเบิด
เดี๋ยว
เอาแปลงร่างเป็นร่าง
เฮ้ยสีมีหลายร่างดีสัตว์เฮ้ยเครื่องบินเลื้อนนี่แม่ง
เอา อ้าวกูมาแล้วล่ะ
เดี๋ยวกูบินชนแม่งเลยเฮีย
ขอยืมพลังหน่อยนะครับรุ่นพี่
เอ้ยอย่านะเว้ยกูเป็นมนุษย์กูมีหน้าที่ช่วยเหลือผู้คน
ขอเยอะนะครับ ขอเยอะนะครับ
ขอยืมพลังหน่อยนะครับคุณซีโร่
เอ้ยอย่าเบียวดิวะเอ้ยใครยิงกูวะ เอ้ยโอ้
สอย
ย
แมนออฟ
สอยสอย สอยยานโดน Ultraman เลื้อนไอ้เหี้ย
ความเมตตา
กูไม่สนนะกูเป็น Ultraman leo แล้วไอ้เหี้ยเลโอลิงเอ้อ
อันนี้ทาโร่กับใครนะประมาณนี้
กูมาแล้ว
ไหนร่างไหน
ทาโร่กับทาโร่เมบิวป่ะ
มาแล้วถึงเวลาพวกมึงปล่อยของไอ้เหี้ยไม่อุลตร้าแมนเลโอโดน
เออไอ้ ฮาโล เป็นนี่คลิป
โอ้
บิน
หมด
ยเฮียแรง กูตายเลย
กลับมาเป็น
เปลี่ยนร่างโฮลิเคน
แมน
มึงอย่าจีกูเปลี่ยนร่างอยู่
เอโอคิก
กูลงเอง
ไอ้เฮียเลโอนี่คืออาจารย์เหรออาจารย์เรือเหรอ
ย่า เอ้ยไปไหน
อ้าวอย่างนี้มึงก็โดนกูดิกูอะลูกรักซิบูริยาเลยนะเว้ย
ก็ได้ไลฟ์บาร์เลย
เดี๋ยวมึงเจอแบบที่กูทำในการ์ตูนในหนังแมนบ
มาดิ นี่มึงตลกกับกูเหรอกูจะไปรักความสงบ
ี เฮ้ยแปม
เฮ้ยลูน่าโหมดกลับร่างเด้อกลับมาลูน่าโหมดเลย
สแปมเฮ้ยเลชูริเคน เลชูริเคน เลชูริเคน
คอส
โอ้ย
เอมิเลียมส
มอน
เลชูริ
แลด
เวลาเมียงานในอานาตา
เคน เลชูริเคน เลชูริเคน
แอนมานางานในอายาเต
เลชูริเคน
อนาตา
เลชูริเคน เลชูริเคน
กูมีแค่ชาติเดียวไอ้
เลชูริเคน
ลักเกอร์ลักเกอร์
ได้งั้นมึงเจอ
ลักเกอร์
เลโอคิก ว้าวแดะมันพวกแปลงร่างกันยังไงมันเปลี่ยนร่างไง
เฮ้ยแมน <laughs> ตัวเดียวกันเหรอตัวเดียวกันเหรอตัวเดียวกันเหรอมึงปวดกูว่าเฮ้ยกูมีไอ้นี้ด้วยไอ้เหี้ยลำแสงรักษาลองไปกดใส่สัตว์ประหลาดดิฮิวเหรอ
เลชูริเคน
ตากูอะ
แล้วมึงจะฮิวใส่สัตว์ประหลาดทำเหี้ยอะไรวะ
เอาเมตตาไง
เฮ้ยลอง
เนี่ย
เห็น
ปีศาจเหี้ยเนี่ยนี่มันปีศาจทุ่นระเบิดอะไรเดอร์เต็มไปหมด
มึงกดรีเซ็ต มึงเห็นตรงฮิวแมนป่ะ
อ่ะ ไรเดอร์เฮียอะไร ตาอ่อนอะไรสัตว์มึงเจอแม็กกูเฮียแมนแม็ก
ไหนมึงอยู่ไหน
อ๋อเปิดมายิงกูก่อนเลยไอ้เหี้ยนี่ แอบก่อนเลย
เฮ้ย
ทำไมกูต่อยไม่ได้อ๋อ
นี่ไง นี่ไงนี่ไง
เฮ้ยกูเจอกางเขนเยซู
โอ้ยเหี้ย Ultraman นี่แม่งโคตรพุทธเจ้าเลยมึงเจอ
แล้ว
มาเลย
แคนนอน
Hello there.
ยูเลียนมาแล้ว Ultraman พระพุทธเจ้า
เฮ้ยไม่โดน
แบบพระเจ้าคือเฮียวะ
ปินเซตเลย
เฮ้ย มึงดู
เอาทำไมกูยิงได้ด้านเดียววะ
หุ่น
เอามันแยกร่างได้
อ้างแยกแม็ก
เฮ้ย
มันมี Ultraman ลิงด้วยว่ะ
อ้าวไม่รู้เลยตัวไหนตัวจริงเนี่ยตัวไหนตัวจริงเนี่ย
ขอบคุณนะ Ultraman ไปละวัวยูเลียน
แต่แมนสองพี่น้องมันชื่ออะไรวะ
ยูริกากาลิน
ไอยูเนียคาอะไรคาสเซิลเลยใช่ไหม
เฮ้ยนี่ Ultraman X เหรอ
ต่อย
อย่า
เ
ต่อย
เมื่อกี้สู้กับพลังของศาสนาพุทธเหรอวะ
ดี๋ยวกูไปวิตเตอร์เลียมา
โอ้โอ้โอ้
ศาสนาพุทธ ศาสนาพุทธ
Divisor Ultraman X
ศาสนาพุทธ
ไม่โดนอีก
X
ศาสนาพุทธ
เอ้ยช่วยอยู่นิ่งๆให้ทากมันโดนได้ไหมวะ
ศาสนาพ
เฮียบาเลุ
ที่อยากเล่น
ทธศาสนาพุทธวิ่งมาต่อยอะไรเฮีย
ย บาเรีย X อ้างให้บิด
เฮ้ยเฮ้ยมึงแปลงร่างได้ไงกูอยากแปลงบ้างอ่ะ
โอ้ย โอ้ย
กูอยากแปลงบ้างอ่ะ
ยิงเอาจากอก
อ๋อ
ได้รับความช่วยเหลือ
อุลตร้าแมนเอ็กเหรอ
เอ้ยกูสาช่วยมึงเลย
<laughs> ultraman taro
พลังกูเยอะของกูเยอะของไอ้ไทยเยอะไอ้เหี้ย
กูทาโร่มาแล้วไอ้เหี้ยแมนกูเจอ
เยอะจัดเลยเอ็กเนี่ย
บิมสไตล์อีกแล้วถ้ามึงสัญญากับกูว่ามึงจะไปบวชกูจะจับเป็นมึง
ไปเลยไอ้ลูกทาโร่
ไอ้เหี้ยแม่งเหมือนกูฉี่ใส่มอนเลยเหี้ยเอ้ยเมื่อกี้แฮนด์บีม
ลูก
ช่วยแล้ว
เฮ้ย
ต้นเบรก
ไอ้เหี้ยมัน ดูดรับพลังไอ้เหี้ย
สงสัยกูต้องเป็นพิเศษแล้วล่ะ
มึงระวังด้วยตรงพุงมันดูดรับพลังนะเว้ยอุลต้าไดนาไมต์
เอาก็
ไม่รู้ไง
เฮ้ย
ทำไงวะ
ระเบิดตัวเองอ่ะ
แมน โอ้ยแมนไม่ไหวแล้วแมน
ทำเป็นท่านละ แห่งความ
โอ้
จงรักภักดี
ไอเบอร์เอ้ยมีเกาะกาโมล่านี่เกาะกาโมล่าตีเข้าเปล่า
ไอ้เหี้ยทาโร่กูตายหน้าหล่อหลุดไอ้เหี้ยเอ้ยอะไรเนี่ย ultraman โจรเหรอเอ้ยแปลงร่าง
ต้นเบรก
โอ้ วัดแบน
มาแล้วอุลตร้าแมนอากูไซยาอา
ดิชาร์จ
ปีศาจ
กูนเซเบอร์ไอ้เหี้ยกูมาแล้ว เอาไอ้เหี้ยใครตายวะ
มึงเอาว่ากูมีหอกกูมีหอกมึงมีดาบ
หมดตัวเอง
มีดาบ
กูมีหอก
มีดาบ
เอาหมดไอ้เหี้ย กูยิงแม่งเลยไอ้เหี้ย
นะ
อ้าวมึงเจอ Ultraman ที่คาริแล้วล่ะ
โอ้ย
เอา ตัวอะไรกลางน้ำไม่รู้3ตัวแม่งใส่ทรงผม Roblox ด้วยเหี้ยนี่อากูนเซเบอร์
ไอ้คิบาตอนแม่งตามกูมามันเต็มไปหมดเลยวะเนี่ย
เพื่อเป็น
นี่แมนกูกันให้มึงนี่เห็นไหมกูโคตรพระเอกอะ
จูเนียส
คาริเบต
เซเบอร์อากูนเซเบอร์อากูนเซเบอร์อากูนเซเบอร์ อากูน
ตันตัน
ตาย
กูมึงไปไหนอะอากู
เฮ้ยอันนี้ Ultraman อะไรวะเอ้ยกูเกิดใต้ตีนแปลงร่างแล้วไปสู้มึง
เปลี่ยนแบบแล้วไปเล่นแบบไรเดอร์ดีกว่าไอ้เหี้ย
เฮ้ยไม่เอาดิวะ
ของขึ้น
ของขึ้นเล่นแบบ
มาละ อุลตร้าซีโร
ติดเธอ
่
ชื่อแบบอะไรไรเดอร์ไทม์
เอออะไรที่ถามเข้าไป
เออตามใจ
งี้กูได้ไรเดอร์เต็มไปหมด
ไรเดอร์เต็มไปหมด
ไอ้ยี่พวกไรเดอร์เต็ม เป็นความผิดของมึงไอ้เหี้ย